โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับนอร์โคปิ้งจะเปิดบ้านเจอกับวานาโมทีมบวยนะครับนอร์โคปิ้งมี สิบห้า แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ แปด เกมล่าสุดบุกแพ้เมาโมมา หนึ่งสาม ครับมาตินฟอกกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างแม็กวัตสันคุมเกมรับตรงกลางอเลสซานเดอร์ฟรานสันอาร์นอร์ทอสทาสันนะครับแนวรุกก็มีโมเบิร์กคาสันอีซักซีเกอร์สันกองหน้าเป็นคริสโตเฟอร์นีแมนครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับวานาโมจมบวยมี เจ็ด แต้ม จากการชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สิบ เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเยอร์กาเด้น หนึ่งศูนย์ นะครับอาเน่ซานสโตกุนซือชาวนอร์เวย์ครับมีคูลิบารีกับฮูโก้แอนเดอร์สันคุมเกมรับตรงกลางเป็นซิมอนเทิร์นกับคาวโยฮันสันนะครับแนวรุกก็มีแอดเจลเซลโควิดเคนานมิลาโนวิชกองหน้าเป็นมาคัสแอนทอนสันนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยนอร์โคปิ้งบุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมเขามองนอร์โคปิ้งเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆวานาโมเนี่ยเพิ่งจะปลดล็อกชนะนัดแรกของฤดูกาลแต่ก็เป็นการเล่นในบ้านนะครับฟอร์มภาพรวมเกมเยือนยังแย่มากในขณะที่นอร์โคปิ้งก็ฟอร์มหลุด ห้า นัดหลังสุดไม่ชนะใครแต่พี่เจนมองว่าถึงเวลาที่จะปลดล็อกนะครับเกมแบบนี้แย่กับแย่มาเจอกันหน้าวัดใจนอร์โคปิ้งเจ้าบ้านมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์นอร์โคปิ้งเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย